ตอนนี้กำลังต่อแถวซื้อข้าวมันไก่ค่ะที่ร้านสดใสปริงปริงร้านเปิดตอน5โมงเย็นเรามาต่อคิวตอน5โมง14เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กินตอนกี่โมง
สดใสครับชื่อผมเองตรงนี้ขายมา5 ปีกว่าแล้วนะทุกวันครับวันหนึ่ง30 ตัวครับ5 โมงถึง4 ทุ่มแต่ไม่ถึงสักวันมันก็รสชาติทั่วไปของข้าวมันไก่ แต่ว่ามันได้เยอะกับราคามันถูกธรรมดา30ครับพิเศษ35จัมโบ้40 บาทร้านผมจะเป็นราคาเดียวทั้งหมดทอดต้มผสม30 บาทเลย
จาก 20 คิวตอนนี้เหลือแค่ 5 คิวเท่านั้น ก็จะได้กินแล้วแต่ท้องร้องมากกว่าเสียงไก่ที่พี่เขาสับอีกตอนนี้โอเคใกล้ถึงคิวของเราแล้วค่ะคิวถัดไปก็จะได้กินแล้วจ้า ข้าวมันไก่ผสมจัมโบ้1แล้วก็ข้าวมันไก่เนื้อหนังจัมโบ้1ข้าวมันไก่เนื้อล้วนจัมโบ้1ข้าวมันไก่เนื้อหนังธรรมดา1ข้าวมันไก่ผสมเนื้ออกใส่หนังจัมโบ้1แล้วก็เอาไก่รวมไก่ล้วนๆนะคะไม่เอาข้าว1ข้าวมันไก่ที่สั่งมาละจ้า อย่างอันเนี้ยเป็นจาน35 บาทนี่ได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นจาน30 บาทได้เยอะมาก แต่ว่าจานจัมโบ้เนี่ยโอ้โห นี่เลย จานใหญ่มาก คือได้ข้าว2ก้อนอะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไก่ล้วน ไก่สับล้วนอันนี้50 บาท ได้เครื่องในด้วยแล้วก็ได้ไก่จานใหญ่เหมือนกัน แล้วก็น้ำซุปเขาให้แบบนี้ทุกโต๊ะเลยจ้า ก็คือจะมีกระดูกไก่ด้วย น้ำซุปถ้วยใหญ่ด้วย น่ากินมากน้ำจิ้มก็ฉ่ำๆไปละ อร่อยเลย ไก่นุ่มมาก ไก่นุ่ม ข้าวหอม น้ำจิ้มแซ่บ สมการรอคอย รอ1 ชั่วโมงคือคุ้มค่าเลยทุกคน คือต่อคิวแบบยังมีความหวังได้เลย มันอร่อยมาก เข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงยอมรอ บางคนเนี่ยรอแบบรอนานมาก นี่รอ1 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่นานมากนะคนอื่นรอนานกว่านี้อีก ไก่ทอดมาถึงไก่ทอดบ้าง แวะคุยกับชาวบ้าน ไก่ทอดจ้า กรอบๆ ไก่ทอดอร่อยอยู่จ้า ไก่ชิ้นสับใหญ่ๆอะ น่ากินมากเครื่องในไม่หั่นเลยหมายถึงว่าร้านเขาไม่หั่นแล้วนี่ก็ไม่หั่นด้วย ตับนุ่มมาก น้ำซุปอันนี้พี่เขาให้แบบนี้ทุกจานเลยนะคะทุกคนแล้วก็ทุกโต๊ะแล้วก็ไอกระดูกพวกนั้นยังมีเนื้อติดด้วยมันคือกระดูกที่พี่เขาเหมือนแบบ สับไก่เสร็จแล้วมันแบบไม่ได้เลาะออกอ่ะเขาก็มาต้มน้ำซุปให้เรากินได้ ดี ใช่แล้วก็บนโต๊ะจะมีขิงมีพริกให้เติมได้ด้วยทุกคนสามารถเติมได้เลยหรือว่าใครชอบกินซอสดำเด็กน้อยชอบกินซอสดำน่ะก็สามารถใส่เลยพี่เขาวางบนโต๊ะแบบนี้ข้าวมันไก่สดใสปริ๊งปิ๊งต่อคิวนานแค่ไหนก็ต้องรอค่ะเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆ